ครับก็ก่อนหนึ่งก็ขอสวัสดี พี่น้อง ที่รักทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็สื่อมวลชนที่ เฝ้าดูอยู่เรื่องนี้ วันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งก็คือ วันแรงงาน หรือที่เราเรียกว่าวันกรรมกรสากล นะ ก่อนอื่น วันนี้อยากจะพูดเรื่อง ความล้มเหลวของรัฐบาล แต่ อยากเล่าให้ฟังนิดนึงว่าสาเหตุของ ของวันที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือ วันแรงงานสากลนะ ประวัติศาสตร์ของวันนี้ก็คือมันเริ่มจากที่ ชนชั้นกรรมาชีพเนี่ยในยุโรปและอเมริกาเนี่ย ช่วงศตวรรษที่สิบเก้า มันมีการขูดรีดจากชนชั้นศักดินาขุนนาง เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ ชาวนาที่ถูกกดขี่เนี่ยลุกฮือขึ้นต่อสู้กับระบบ ทุนนิยม สังคมยุคนั้นเนี่ยมันเป็นสังคมที่เกิดเป็นสังคมเกษตรกรรมแล้วก็ กำลังจะนำไปสู่อุตสาหกรรม ซึ่งที่เราได้ทราบกันก็คือมันมีเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรม แรงงานทาสถูกบังคับให้ทำงานวันละสิบหก ถึงสิบแปดชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุด รวมทั้งไม่มีเรื่องมาตรฐานของความปลอดภัยและสวัสดิการต่างๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อย ปีคริสตศักราชปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กระบวนการกรรมกรจากต่างประเทศก็มีการเคลื่อนไหวชุมนุม เพื่อที่จะเรียกร้องให้ มีการ ลดชั่วโมงการทำงาน มีการ พิจารณาคุ้มครองเรื่องแรงงานเด็กพิจารณาเรื่องสิทธิและสวัสดิการในการทำงาน จ่ายค่าแรงงานที่เป็นธรรม หรือสิทธิเกี่ยวกับเรื่องการหยุดงาน กระบวนการแรงงานในอเมริกาในแคนาดาและต่างประเทศในยุโรปเนี่ย ก็มีการเรียกร้องเนี่ยให้ ไปการประกาศใช้ระบบสามแปดก็คือ คนที่ทำงานเนี่ยจะต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงพักผ่อนแปดชั่วโมงแล้วก็หาความรู้อีกแปดชั่วโมง ดังนั้นจึงเป็นที่มาของคนชนชั้นกรรมาชีพทั่วโลก ได้รวมตัวกันหยุดงาน ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นวันกรรมกรสากลครั้งแรกของกรรมกร ประเทศไทยเราเนี่ย เมื่อมันมีการขยายตัวทางอุตสาหกรรมผู้ใช้แรงงานก็เริ่มมีปัญหามากขึ้น วันแรงงานจึงเป็นวันที่ผู้ใช้แรงงานเนี่ยออกมาเรียกร้องเพื่อที่จะให้ นายจ้างได้มีการ ให้สิทธิและสวัสดิการแก่ผู้ใช้แรงงานนะจึงเป็นที่มาของวันกรรมกรแห่งชาติ เพราะฉะนั้น จากสื่อที่ออกมาให้เห็นเมื่อวานก็มีการ ไปยื่นหนังสือ ต่อ กระทรวงแรงงาน มี กระบวนการแรงงานโดยคณะกรรมการแรงงานสมานฉันท์ แรงงานไทยและก็สมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจ สัมพันธ์ ได้ไปยื่นหนังสือให้กับ ทางกระทรวงแรงงานและที่ สำนักนายก ในต่างจังหวัดก็มีอยู่ประมาณอีกห้าสิบสองจังหวัด ที่ไปยื่น ที่ศูนย์ราชการก็คือ ผ่านมายังนายกรัฐมนตรีเรื่องข้อเรียกร้องทั้งหมด เพราะนั้นการเรียกร้อง ของ สหภาพแรงงานหรือกระบวนการแรงงานที่ไปยื่น ก็มีการยื่นข้อเสนอแบบเร่งด่วน กับข้อเสนอทั่วไป ซึ่งผมอาจจะขออนุญาตอ่านให้เป็นฟังคร่าวๆว่า ข้อเสนอที่เร่งด่วนที่ให้รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและคนงาน ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อันดับแรกก็คือเรื่อง ให้รัฐบาลเนี่ยเร่งฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนโดยเร็วและเปิดโอกาส ให้ผู้ที่มีความพร้อมในการนำเข้าและฉีดวัคซีน ที่มีมาตรฐานผ่านการรับรองจากรัฐ เพื่อฉีดให้แก่คนใกล้ชิดและพนักงาน อันที่สองคือการกำหนดการดูแล ที่ดี ของบุคคลที่จะมีความเสี่ยงเช่นบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางสาธารณสุขที่ให้บริการประชาชนทั้งในสถานบริการสาธารณะ เรื่องวัคซีนเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์และตรวจ เครื่องตรวจป้องกันโรคต่างๆให้เพียงพอเพียง อันที่สามก็คือให้ประชาชนคนทำงานทุกกลุ่มอาชีพรวมถึงแรงงานข้ามชาติเข้าถึง การบริการตรวจโรคอย่างทั่วถึงอย่างเท่าเทียม ให้รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายของประชาชน ในเรื่องของการ ตรวจรักษา ค่าเยียวยา ยกเลิกการเก็บค่าบำรุงการศึกษา รัฐบาลต้องควบคุมราคาสินค้า ควบคุมการจัดการเรื่องโควิด สิบเก้า รัฐบาลต้องหาแนวทางสร้างมาตรฐานให้หน่วยงานสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน ข้อเสนอทั่วไปก็เป็นเรื่องของด้านสาธารณสุขรัฐต้องจัดสวัสดิการทั่วหน้า ให้แก่ประชาชน เรื่องของ รัฐบาลต้องให้สัตยาบันอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด ซึ่งว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว ฉบับที่ เก้าสิบแปด ว่าด้วยปฏิบัติตามหลักแห่งการสิทธิในการรวมตัว และการเจรจาต่อรองเพื่อสร้างหลักประกัน ในการรวมตัวและกระจายการและการเจรจาต่อรอง ฉบับที่ หนึ่งแปดสาม ว่าด้วยการคุ้มครองความเป็นมารดา ข้อสี่ รัฐต้องหยุดการแปรรูปรัฐวิสาหกิจทุกรูปแบบ ข้อห้า รัฐต้องยกเลิกนโยบายการจัดจำกัดอัตรากำลังของบุคลากรของรัฐ อันที่หก รัฐต้องกำหนดให้ลูกจ้างภาครัฐในหน่วยงานราชการต่างๆทั้งส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นรับค่าจ้างจากงบประมาณแผ่นดิน และต้องบรรจุเป็นข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างประจำ รัฐต้องปฏิรูปการประกันสังคม รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดรัฐต้องจัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงการลงทุน รัฐต้องพัฒนากลไกเข้าถึงสิทธิและการบังคับใช้กฎหมาย ต่างๆเหล่านี้มีในรายละเอียดที่ทางสหภาพ และกระบวนการแรงงานได้ไปยื่นหนังสือไว้ต่อกระทรวงแรงงาน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนเมื่อวาน เราจะเห็นได้ว่าการเรียกร้องของกระบวนการแรงงาน มันเป็นการเรียกร้องเพื่อที่จะ ยกระดับฐานะของผู้ใช้แรงงานให้สูงขึ้น ในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการต่างๆเราอย่าลืมว่า ผู้ใช้แรงงานเนี่ยคือ คนที่ พัฒนา ประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองเพราะคนเหล่านี้เนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งด้านสติปัญญาและก็แรงงาน ในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ ให้ ให้ก้าวหน้าเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของ ประชาชนและก็ผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย แต่เราจะสังเกตว่า สิ่งที่กระบวนการแรงงานหรือผู้ใช้แรงงานเองเนี่ย ไม่ได้รับการ ยกระดับเหมือนกับเป็นการถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพในเรื่องของการประกอบอาชีพ ในเรื่องของความมั่นคง เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยแค่ตัวอย่างง่ายๆตอนนี้ที่เราเห็นก็คือการระบาดของโรคโควิด สิ่งหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของการบริหารจัดการหรือการแพร่ระบาดของโรค ได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายผลที่ตามมาคือมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น มีผู้เสียชีวิตทุกวันณวันนี้ผู้ผู้เสียชีวิตรวมสะสมน่าจะประมาณสักร้อยแปดสิบกว่าคนแล้ว สองร้อยอัพแล้วนะเนี่ย นี่คือเราจะสังเกตเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยไม่มาไม่มีมาตรการในการที่จะ จัดการเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดหาวัคซีน เพื่อที่จะมาใช้ฉีดป้องกัน เราต้องอย่าลืมว่าการระบาดของโควิดเนี่ยมันรอบที่สามแล้ว รอบแรกรัฐบาลอาจจะภาคภูมิใจว่าสามารถควบคุมโรคได้ จริงๆแล้วเนี่ยในห้วงเวลาแห่งนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะมีนโยบายการจัดหาวัคซีน เพื่อที่จะเข้ามา ให้บริการแก่ประชาชนเพื่อป้องกันการระบาดของโรคเพราะเรารู้ว่าโควิดยังไม่ได้หายไปไหน มันมีการกลายพันธุ์ มีความรุนแรงมากขึ้น เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยต้องตระหนัก เพราะนี่เป็นเรื่องของ ชีวิตประชาชน ซึ่งรัฐบาลเองต้อง ต้องทำต้อง ต้องให้บริการเรื่องราวเหล่านี้เราจะปล่อยให้คนเนี่ยติดโรคระบาดแล้วยังไม่มีกำหนดชะตากรรมตัวเองว่า โรคนี้จะส่างซาไปเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่ มันมีคำถามหลายคำถามที่ตั้งขึ้นมาว่าแล้วตกลงเราจะได้วัคซีนเมื่อไหร่ วัคซีนที่เราได้มาแล้วเนี่ยคุณภาพดีมากน้อยแค่ไหน ฉีดไปแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่รับทราบจากข่าวสารก็คือรัฐบาลเองจำกัดสิทธิการนำเข้าวัคซีน หลายๆยี่ห้อซึ่งสามารถใช้กับคนในที่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน เช่นบางคนอายุเกินหกสิบหรืออายุต่ำกว่าหกสิบลงมา ผู้ป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วจะใช้วัคซีนแบบไหนยังไงอันเนี้ยมันเป็นมาตรการในการป้องกันแล้วก็นำเข้ามา เพื่อที่จะฉีดให้กับคนในประเทศ ถ้าเราสามารถป้องกันการระบาดของโรคได้ ท้ายที่สุดเราก็จะเข้าสู่ภาวะความของ ปกติในเรื่องของการสร้างรายได้การสร้างเม็ดเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว การส่งออก หรือผู้ใช้แรงงาน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นความยึดโยงกันในเรื่องของ ของการบริหารจัดการประเทศโดยเฉพาะพอมันมีการระบาดของโควิดรัฐบาลบอกให้ คนอยู่บ้าน work from home แต่ถามว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย คือคนจะอยู่แต่บ้านแล้วก็ ในเมื่อเขามีค่าใช้จ่ายจะต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่า เลี้ยงดูบุตรต่างๆในแต่ละวันเนี่ย ซึ่ง เขาต้องหยุด จากการทำหน้าที่ทำงาน แล้วค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเงาตามตัวตรงนั้นเนี่ยเขาจะเอาจากที่ไหนมามาจ่าย เพราะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักและก็ดูแลเรื่องการเยียวยา นอกจากการหาวัคซีนมาให้กับ ประชาชนได้ฉีดและป้องกันโรคแล้วยังต้องเยียวยาผู้ที่ ถูกเลิกจ้าง เยียวยาที่ผู้ที่มีผลกระทบทุกภาคส่วน เพราะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า บุคคลเหล่านี้ก็คือผู้ใช้แรงงานทั้งนั้นมีทั้งแรงงานที่เป็นนอกระบบและในระบบ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานของพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการ เอกชน ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใช้แรงงานซึ่ง รัฐบาลต้องเยียวยาและเพราะคนเหล่านี้เป็นบุคคลที่ช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง ในเมื่อรัฐบาลไม่สามารถที่บริหารจัดการ เรื่องการระบาดของโรคมันก็ส่งผลกระทบในเรื่องของ การดำรงชีพในแต่ละวัน สิ่งหนึ่งผมมองว่ารัฐบาลเองเนี่ย วางนโยบายผิดพลาดหรือไม่มีเจตนาที่จะทำให้มัน สถานการณ์วิกฤตมันคลี่คลาย เราจะสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเองเนี่ย แทนที่จะ ดูแลแล้วก็ ยก ระดับของผู้ใช้แรงงาน ให้มีมาตรฐานและก็การดำรงชีพที่ดีอยู่ มีความมั่นคงมีความปลอดภัย อย่าลืมว่าเรามีกระทรวงแรงงานนะ แต่เท่าที่ดูการออกนโยบายของรัฐบาลนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานดูเหมือนจะเอื้อประโยชน์ให้กับทางกลุ่มทุนมากที่สุด แทนที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใช้แรงงาน ทั้งๆที่ผู้ใช้แรงงานเป็นผู้ที่สร้างและพัฒนาประเทศชาติ มันจึงเกิดเป็นระบบของทุนนิยมในเรื่องของการค้า ผมยังอยากจะยกตัวอย่างเพื่อให้สอดรับและสอดคล้องกับเรื่องของ ผลกระทบต่อแรงงานเราอย่าลืมว่าแรงงานเนี่ย มีมีแรงงานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติ หรือจะเป็นแรงงานนอกระบบทั้งในระบบ ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเองเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะแก้ปัญหาวิกฤตปากท้องของประชาชน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากเป็นอันดับหนึ่ง ของโลก เราจะเห็นตกตัวอย่างของการที่รัฐบาล ที่อยู่มาเจ็ดปี การ การออกกฎหมาย ต่างๆเพื่อที่จะ สร้างอาชีพสร้างรายได้หรือพัฒนา ประเทศให้เจริญรุ่งเรือง กลายเป็นว่า รัฐบาลพยายามที่จะออกกฎหมายและก็เป็นกฎหมายที่ออกมาใช้ ในเรื่องของ การ หารายได้สร้างเม็ดเงิน ในในภาคของการลงทุนในส่วนภาครัฐ ตัวอย่างที่เราอยากจะยกประเด็นให้เห็นก็คือเรื่องของ อี อี ซี ซึ่งเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจตะวันออก ถามว่าพรบ อี อี ซี ที่ออกมาโดยรัฐบาลนี้ นโยบายเบื้องต้นเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมให้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคง ถามว่ามันมั่นคงจริงไหม แล้วก็ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร เรามาดูตัวอย่างกฎหมายของ อี อี ซี บางประการหรือหลายๆประเด็น กฎหมาย อี อี ซี ผมมองว่าเป็นเรื่องผลกระทบต่อปากท้องประชาชน ซึ่งรวมถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคเกษตรกร กฎหมาย อี อี ซี มีการข้ามกฎหมายรัฐธรรมนูญถึงสามมาตรา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา ยี่สิบหก สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับละเมิดสิทธิพื้นฐานของปวงชนชาวไทย พรบ อี อี ซี มีการยกเว้นการใช้กฎหมายรวม สามสิบสาม ฉบับ โดยเฉพาะยกประเด็นหลักๆให้เห็นอย่างการใช้กฎหมายเกี่ยวกับพรบการคุ้มครองแรงงานฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ พรบแรงงานสัมพันธ์ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรบประกันสังคมฉบับที่สี่ พศสองห้าห้าแปด พรบสปก หรือแม้แต่พรบเรื่องคนเข้าเมือง พรบเรื่องงบประมาณ พรบเรื่องการจัดสรรที่ดิน พรบเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายที่ดิน พรบอาคารชุด พรบการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว หรือแม้แต่พรบควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตรา พรบต่างๆเหล่านี้พี่น้องรู้ไหมครับว่ามันมีผลต่อคบต่อวิถีชีวิตของผู้ใช้แรงงานในประเทศเราอย่างไร ผมก็จะพยายามยกตัวอย่างอย่างว่าอย่างการการยกเว้นพรบเรื่องการเช่าอาคารชุดหรืออสังหาริมทรัพย์ เดิมเนี่ยกฎหมายให้เพียงเช่าได้ไม่เกิน สามสิบ ปี แต่ปัจจุบันเนี่ย อี อี ซี สามารถที่จะให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมีสิทธิเหนือพื้นดิน ห้าสิบ บวก สี่สิบเก้า ปี มันหมายถึง เก้าสิบเก้า ปี ยกเว้นเรื่องภาษีในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ ภาษีเครื่องจักร หรือแม้แต่การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยที่ไม่ต้องมีใบ work permit หรือแม้เป็นการยกเว้นเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนของเงินตรา ซึ่งในพื้นที่เขตเศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องของสกุลเงินไทย และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปจนถึงที่ดินสปก.ซึ่งตามกฎหมายที่ดินเนี่ยสปก.เนี่ยเป็นที่เกษตรกรรม แต่วันนี้กฎหมาย อี อี ซี ออกมาเปลี่ยนแปลงพื้นที่สีเขียว ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมสีม่วง โดยเน้นว่าการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมจะส่งเสริมรายได้ส่งเสริมอาชีพ สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศ แต่ในข้อเท็จจริง เราต้องมองกลับไปอย่างว่า ในภาคอุตสาหกรรมสมัยใหม่ในนวัตกรรมใหม่ๆเขาใช้เทคโนโลยีที่เป็นระบบ เอ ไอ หรือระบบปัญญาประดิษฐ์มาทดแทนแรงงาน เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองให้ลึกลงไปว่าถ้าอุตสาหกรรมในพื้นที่เขตภาคตะวันออกเขาใช้ระบบหุ่นยนต์และมือกลในการทำงาน ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จะทำอะไร เขาจะจ้างเราไหม คงเป็นได้แค่ แม่บ้านถ้าเป็นแรงงานภาค เกษตรกรรม ซึ่งไม่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยี อาจจะไปเป็นแม่บ้านถ้าเป็นชายก็อาจจะไปเป็นยาม อันนี้ผมก็เลยมองว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนะไม่ได้ส่งเสริมอาชีพของคนในประเทศ กลับกลายเป็นว่าเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนเนี่ย ได้ทำผลประโยชน์ ในเรื่องของ การใช้ที่ดินการใช้ทรัพยากร ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของชาติ อย่างเต็มจำนวน ผลกระทบที่ตกก็คือประชาชนเดือดร้อนมันจึงเกิดเป็นความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องของการทำมาหากิน อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ และมันมีผลกระทบต่อรายได้ของประเทศของประชาชน แต่รัฐบาลเองก็ไม่พยายามที่จะแก้ไขหรือว่าผลักดัน ให้สิ่ง ความมั่นคงทางการดำรงชีพแก่ประชาชน เราจะสังเกตว่ากลุ่มทุนเนี่ยในช่วงระยะ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลกำไรเนี่ยเพิ่มไป ห้าหก หมื่นล้านเป็นธุรกิจที่ ทำประโยชน์ได้สูงสุด แต่ประชาชนเดือดร้อนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรกรรมสินค้าราคาเกษตรแพง เรื่องของพลังงาน ล้วนแล้วแต่มันเป็นเรื่องของการดำรงชีพทั้งสิ้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเป็นสาธารณประโยชน์ที่จะต้องให้บริการแก่ประชาชนกลับถูกละเลย กับการยกผลประโยชน์เหล่านี้ให้กับกลุ่มทุน ได้มีบทบาทเหนือรัฐบาลในการที่จะ ใช้กฎหมายในการประกอบอาชีพ สิ่งหนึ่งที่ผมมองอยู่ ยิ่งในส่วนที่เรามานั่งศึกษาและข้อมูลข้อมูลผมเองก็มองนะครับ โครงการ อี ซี เนี่ยนอกจากจะมีผลกระทบในเรื่องของ กฎหมายต่างๆที่ถูกยกเว้นสามสิบสามฉบับแล้วเนี่ย มันยังมีการพูดถึงเรื่องการเปิดโครงการของรัฐ ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงก็ดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ รัฐบาลนี้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนมากแค่ไหน เล่าย่อๆแบบเร็วๆก็คืออย่างที่บอกว่า โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ย โครงการลงทุนอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าล้าน เส้นทางเนี่ยระหว่างดอนเมือง เป็นการเป็นเป็นเขาเรียกรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินซึ่งเชื่อมระหว่างสถานีสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิและก็ไปยังสนามบินอู่ตะเภา ผมเองเนี่ยเป็นคนทำงานในภาคส่วนของการรถไฟ ต้องอย่าลืมว่าระบบรถไฟฟ้าเนี่ยของการรถไฟเองเนี่ย เดิมมีอยู่แล้ว เส้นทางตั้งแต่เป็นการตั้งแต่พญาไทไปจนถึงสุวรรณภูมิ โครงการนี้ลงทุนไป สามหมื่น กว่าล้าน สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านโดยประมาณเนาะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอโครงการรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินเนี่ย ได้รับการเซ็นสัญญาสิ่งที่รถไฟเราต้องเสียไปก็คือหนึ่งต้องมอบ เอ่อ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ ซึ่งการลงทุนอยู่ที่ สามหมื่น กว่าล้าน แต่ กลุ่มทุนที่ประมูลงานได้ ชดเชยเงินให้กับ ภาครัฐ หมื่นกว่าล้านอีก สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยรัฐต้องเป็นผู้รับและแบกภาระ เท่านั้นมันยังไม่พอ มันมีการผนวกเอาที่ดินมักกะสันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบไร่เข้าไปอยู่ด้วย ซึ่งผมเคยตั้งคำถามว่า ที่ดินมักกะสันเนี่ยมันเป็นที่ดินที่อยู่นอกพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันมีอยู่สามจังหวัด คือฉะเชิงเทราชลบุรีและก็ระยอง แต่ พื้นที่มักกะสัน ถูกเชื่อมโยงเข้าไปอยู่ในระบบของรถไฟความเร็วสูงสามสนามบิน คำถามผมถามว่าเรื่องราวเหล่านี้จริงๆมันอยู่นอกเขตเศรษฐกิจทำไมต้องเอาไปผูกโยง ก็เคยได้รับคำตอบว่าถ้าไม่เอาไปผูกโยงก็จะไม่ได้รับความสนใจจากเอกชนในการลงทุนรถไฟฟ้าความเร็วสูง นอกจากที่ดินหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ยังมีที่ดินศรีราชาอีกยี่สิบห้าไร่ พี่น้องครับพี่น้องรู้ไหมว่าระยะทางระหว่างรถไฟฟ้าความเร็วสูงตั้งแต่ดอนเมืองไปจนถึงอู่ตะเภาเนี่ย ระยะทางสองร้อยยี่สิบกว่ากิโล พื้นที่ที่อยู่นอกเส้นทางเขาเรียกพื้นที่สองข้างทาง ที่ออกไปประมาณสักสี่สิบเมตรข้างละจากสันรางเนี่ย คือผู้ที่ได้รับสัมปทานในเรื่องของการการทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ย เขาจะได้รับประโยชน์จากที่ดินตรงนี้ด้วย คิดเป็นพื้นที่อยู่ประมาณถึง สี่พันสามร้อย กว่าไร่โดยประมาณ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมมองว่าสิทธิและประโยชน์ต่างๆเนี่ยทำไมรัฐบาลประเคนให้กับกลุ่มทุนซึ่งประกอบ การเหล่านี้ ทั้งๆที่รถไฟเองเนี่ยเป็นต้นแบบของการขนส่งทางรถไฟฟ้า แล้วก็การขนส่งรถบนดิน วันนี้พี่น้องรู้ไหมครับว่า Airport Link เนี่ย เริ่มมีกำไรจากการลงทุน ประกอบการมาประมาณเข้าปีที่แปดหรือเก้าแล้วเนี่ย เริ่มจุดคุ้มทุนและเริ่มมีกำไร แต่ท้ายที่สุดก็ถูกถ่ายโอนไปให้กับทางเอกชนในเรื่องของการลงทุนในรูปแบบของ พี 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 เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่สหภาพแรงงานเนี่ยได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อ กระทรวงแรงงานต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อให้แก้ไขปัญหาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งด้านการประกอบอาชีพทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นแรงงาน ข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบนอกระบบ นี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่องของกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลนี้ ผมเองในฐานะของคนรถไฟผมเลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย รถไฟเองเนี่ยมีต้นทุนของการขนส่งยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า แต่ไม่ได้ถูกได้รับการสนับสนุน ให้พัฒนาไปต่อเหมือนกับรถไฟเราถูก บอนไซเรื่องงานเหล่านี้ไว้ ไม่ให้เติบโตพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าการขนส่งทางรางเนี่ย ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เป็นการเศรษฐภาคเศรษฐกิจซึ่งพัฒนาประเทศในเรื่องของการขนส่งทั้งขนคนและขนของ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำให้กิจการของรัฐ เติบโตในรูปแบบที่ควรจะเป็นเท่ากับประชาชนทุกภาคส่วนก็ได้เข้าใช้เข้าถึง ในราคาที่ถูกกว่าเอกชน จึงเป็นที่มาว่าทำไมสหภาพแรงงานถึงเรียกร้องในเรื่องของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองข้อที่ขอ ให้คณะกรรมการให้กระทรวงแรงงานเนี่ย ผ่านไปถึงท่านนายกเนี่ย ได้ทบทวนเรื่องราวเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาด รัฐบาลต้องมีมาตรการที่ชัดเจนนะฮะ เรื่องของการที่จะดำเนินการต่อ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หากเรายังไม่ดำเนินการอะไรให้มันเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ตามมาเนี่ย มันก็มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่า เรามีผู้นำประเทศแบบไหนยังไงโดยหลักการแล้วการที่คุณสมบัติของผู้นำประเทศเนี่ยองค์ประกอบเนี่ย ของการเป็นผู้นำที่ดี เช่น คุณกล้าตัดสินใจไหม คุณบ้าอำนาจไหม คุณเจ้าอารมณ์ไหม คุณเลือกที่รักมักที่ชังไหม คุณเอาดีใส่ตัวไหมเอาชั่วใส่คนอื่นไหม หรือคุณโลกแคบไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องมานั่งพินิจพิเคราะห์ว่าผู้นำของเราเนี่ย มีองค์ประกอบคุณสมบัติที่ดี ตามหลักการสากลหรือไม่ เราคงจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ไปยาวนานแค่ไหน เราจะสังเกตว่าทุกวันนี้ทำไมเสียงเรียกร้องจากประชาชนทุกภาคส่วนลุกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อม็อบ การเรียกร้องในเรื่องของทั้งภาคเกษตรกรรมภาคพลังงานต่างๆเนี่ย คือปัญหาของประเทศเนี่ย มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่าการบริหารจัดการประเทศที่ไม่ ถูกที่ถูกทาง มันถึงเกิดเป็นความเดือดร้อนจึงเป็นที่มาของการออกมา ชุมนุมเรียกร้อง ให้รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายเพื่อปากท้องและชีวิต ของประชาชนอย่างเท่าเทียม ขอบคุณครับ